สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ GPO News ข่าวสารจากองค์การเภสัชกรรมอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ สำหรับในวันนี้มีข่าวสารต่างๆที่น่าสนใจมากมาย มาเริ่มต้นที่ข่าวแรกในวันนี้กันเลยค่ะ องค์การเภสัชกรรมร่วมกิจกรรมให้ความรู้แก่อาสาสมัครสาธารณสุข องค์การเภสัชกรรมร่วมจัดกิจกรรมเป็นหนึ่งในฐานการเรียนรู้เรื่องยาให้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขค่ะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งที่สนับสนุนให้อาสาสมัครสาธารณสุขหรืออสม ได้รับความรู้เกี่ยวกับการใช้ยาที่ถูกต้องและสมเหตุผล องค์การเภสัชกรรมร่วมกับกรมสนับสนุนบริการสุขภาพกระทรวงสาธารณสุข จัดกิจกรรมการจัดการฐานการเรียนรู้ เพื่อให้ความรู้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขจำนวน ห้าพัน คน โดยกำหนดแบ่งอบรมจำนวน ห้า รุ่นรุ่นที่ หนึ่ง และ สอง อบรมเมื่อวันที่ เก้า และ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยมีนายวิทยาบุรณศิริ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานเปิดการอบรม สำหรับองค์การเภสัชกรรมจัดกิจกรรมในฐานที่ หก ในเรื่องยากับชีวิต เพื่อให้อสมได้รับความรู้ความเข้าใจในการใช้ยาอย่างถูกต้องและสมเหตุผลเพื่อความปลอดภัยในสุขภาพของประชาชน และประหยัดค่าใช้จ่ายของภาครัฐต่องบประมาณด้านยา ในฐานขององค์การเภสัชกรรมได้รับความสนใจจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมจำนวนมาก ทั้งนี้กิจกรรมดังกล่าวกำหนดอบรมรุ่นที่ สามถึงห้า ในวันที่ สิบแปด ยี่สิบเอ็ด และ สามสิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา ณ โรงแรมชลพฤกษ์รีสอร์ท อำเภอบ้านนา จังหวัดนครนายก การให้ความรู้ด้านยาที่ถูกต้องและสมเหตุผล แก่อาสาสมัครสาธารณสุข ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะเป็นบุคคลที่จะช่วยสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ประชาชนในการใช้ยาอย่างปลอดภัย และสร้างความเข้าใจในการช่วยลดปัญหาการใช้ยาเกินความจำเป็น ให้แก่ประชาชนชาวไทยต่อไปอีกด้วยค่ะ